สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ป้าแจ๋วน้องนาริตะค่ะ
เดี๋ยวสิพายัง
วันนี้น้องนาริตะเพิ่นไม่พี่เลี้ยงค่ะ พี่เลี้ยงผ้ายางมาเนี่ยเอา
อ่ะเดินค่ะเดินค่ะ
เดินมาหาป้าค่ะ
เดินไปหาป้าเร็ว
เดินมาหาป้าค่ะอตุตะอตุตะเดินมาค่ะลูก
อ่ะอ่ะอ่ะนี่จับมืออยู่จับมืออยู่จับนิดเดียวค่ะเดินค่ะ เดินเลยค่ะ
เอออาจารย์
เดินเลยค่ะเดินเลยค่ะ
หนูก็เคยย่างด้วยเหรอลูก
มามามาสิผ้ายางมาทางกี่เดินมาข้างหน้าค่ะ โอ้ยบ่ล่มค่ะยืนยืนยืนเที่ยงเที่ยงสักก่อนมาแบบมา มามา มาค่ะมาค่ะ ไว้มาทางไหนจะหันไปทางข้างเดินมาค่ะ เดินค่ะ
เคยย่างกันได้อย่างนี้หนูนะ
เดินค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะมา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 ค่ะ
มาค่ะมาค่ะ นั่ง
<laughs> อย่านั่งที่ละ
จะเป็นยัง
ยืนขึ้นค่ะเดิน
โมเมนต์เอเพิ่นแพงเพิ่นอันแพง
เพื่อนโดเรมอน
ตุ๊กตาโดเรมอนเพิ่นนั่นเพิ่นบ่อยากย่าง
อ๋อ
เออ
เบิ้งเบิ้งเอาเอาเอาหมอนมาไว้พี่ พี่ พี่หมอนอยู่นี่ค่ะอย่าเฝ้า ย่างเอาย่างเอาบ่ให้บายได้ยังเบิ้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 ง
เก่งค่ะเนาะอีหนูน่ะเนาะ
ยืนค่ะ
จะมาสิย่างได้
โอ้ยจะเป็นสีย่างค่ะ มาเสียย่างมาเอาสันนี่ยันนี่ ลุกขึ้นเดินค่ะ
นอนหูลูกนอนหูนอนหู
ได้ปะได้ปะได้ปะ ได้ปะ ได้ปะ กับมันตัวใหญ่กว่าหนูหนูอุ้มมันบ่ได้
พี่มอนหน่อยใช่พี่มอนหน่อยใช่
อ่ะเอเอที่ล่ะ
โอ้จะมาคือใส่เสืองามแต่เสือไฟซื้อให้นะ
เสือคุณอีที
โอ้เสือคนอีทีซื้อให้เขาหาแต่ใส่อยู่ของเขานะ
เวน เอเอ
อีโนขึ้นหนาขาวแถววันนี้
อ่ะเดินค่ะเดินค่ะ
เดินมาหาป้าค่ะมาเอาเนี่ยมาเอา
อ่ะเดินค่ะเดินค่ะ ปล่อยแล้วนะคะ อ่ะเดินค่ะเดินไปเลยค่ะนี่จับมือพี่จับมือเลยบอ อ่ะเดินค่ะจับมือนี่
จะไหนกระหองนะบัดนี้ จะไหนกระหองนะบัดนี้
จับมือค่ะจับมือ ตกมาอยู่ทางหน้า มาเดินมาค่ะ มาค่ะมาค่ะ ได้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 เดินมาเลยค่ะ ก้าวขา
หนูเคยย่างกันเด้อลูกคือสิย่างคือสิบ่ย่าง
มามามานี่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  มาเลยค่ะมาเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังสิจับอยู่มา เดินมาค่ะ
บ่กล้าย่าง
<laughs> ได้อยู่อ่ะเดินค่ะ เดินเดิน อย่าแลนที่หลังย่าง
นี่แต่สิเรียน
อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บเย้ เก่งเก่
เก่งมากปรบมือค่ะ
ง อ่ะยืน ยางไปทั้งบุญบานปะเดินกลับ
ไหนคะพี่บองบองคะ
ยืนค่ะ โอ้ยบ่นะบ่ยืน
พี่บองบองอยู่ไหนคะ
บ่ยืนบ่ยืน
พี่บองบองหนูอยู่ไหนลูกตู้ตาน้อย
ไม่ยอมยืนเลยค่ะ อันนี้ อัพอัพ
เมื่อคืนนี้นอนหาทุ่มเลย
เป็ดอัพอัพ อืม
นอนสี่หาทุ่มผ้าไหลสดข้าวหนึ่งนอนอยู่ได้ล่ะ
เป็ดกาบกาบ
เพื่อน เป็ดกาบกาบ
เป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง วันนี้ยังไม่ได้มัดผมเลยค่ะ
ยังเลยค่ะจักหน่อยบ่เห็นมาแล้วอยู่นี่
พูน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 หน่อย
คุณอายคุณอายให้ยังอาย
อ่ะเดิน อ่ะย่างไปหาป่าไป ย่างไปหาป้าแจ๋วไปเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนเที่ยงเที่ยงก่อน
หาป่ามา มาหาป่าเร็วๆมาหนู
เดินไปหาคุณป้าค่ะ
มาค่ะลูก มาหาป้าเร็ว
<laughs> มาผีมาผีมา เดินมาค่ะ อย่าฝ่าอย่าฝ่ายางมาก่อนมาก่อน เดินมาค่ะ ไหนใครคนเก่งคนเก่งเดินมา ยางมาเร็ว เอาเดินมาได้แล้วเดิน เอายางเถอะแม่หนู คือใส่ชุดสวยเถอะว่าวันนี้ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยมือก่อนค่ะ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนเดินมาค่ะ เดินมาค่ะนี่นี่นี่จะถึงแล้วจะถึงแล้วเดินมา ยาง ยางเร็วยางเร็วเอาเอาเป็ดเอาเป็ดมา
สาวเป็ดหน่อย
นี่ค่ะเดินมาเอาเป็ดค่ะ เดินมาเลยค่ะ
กูขอเล่นนะ
เดินค่ะ
กูขอเล่นนะ
เดินมาเร็ว มานี่นี่มาเอาเป็ดนี่ แน่ อยากหาคนซอยเดินมาค่ะหนูมาได้ค่ะ อันนี้นี่นี่นี่มาเอาเป็ดเร็วเป็ดผู้ใดนอยางมาเอาเร็ว ยางมาบ่ล่มดอก ถ้ายื้อเอานะหนูจะล่ม หนูยางมาบ่ล่ม
ฝนเบิ่งตาเบิ่งตาเบิ่งตาเพิ่นตาส้มตาหวาน
โอ้ยตาสมตาหวาน
ตาส้มลูกตาส้ม
ตาสมตาหวาน โอ้ยเป็นตะปวดขาแท้หนู นั่นนั่นนั่น
เขาก็บ่กินได้กินข้ามเดียวเขามาเช้านะ ย่านคัก
ย่าน
มื้อนี้ค่ะสาวบ่มาทันได้มัดผมให้
เอ๊ะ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 
แยะขี้เหม็น
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ย มาเอาดอกจ้ามาเอาดอกจ้า เอาเอาเอาไปใส่บาน ไปเอาบองบองมาค่ะ
เอา
เอาบองบองมาเร็ว เอาบองบองมาค่ะหนูเลิกกลัวบองบองแล้วนะคะ หนูเศร้าย่านเลยเด้
เนี่ยพอมาก
ฮะ
ก็ไปประชุมน้ำเพลิน
เอาคนมาสิบโมง
เอาสิมันเหมือนเห็นคนหลายๆอยู่หันอยู่ ที่อย่างไรปีไปเทียน
เดี๋ยวจะมา
มันเดียว
จะเถียงกันไหม
ผู้ใดลูกพอดพอดให้นะ
ผู้ใด
คือใส่คือใส่สูทขาวคือแต่ว่า
ได้ยินหรอบ่
หนูคนสวยค่ะ
อุ้ยอุ้ยละอุ้ยละอุ้ยละอุ้ยหนาวเลยหนาว
วันนี้รีบหมดคนคน
คือใส่สูทขาวคือแต่ว่า
คือแต่ว่าผมว่าในมัดมาบอก ตูตะ
แบบ
ไปหาไอโตไปหาไอโตไปให้ไอโตใส่โตไอโตอยู่ใส่ลวก หนูไอโตอยู่ใส่
เป็นลงมัน
บ่ได้ปิด
ไว้น้ำเพิ่นนี่นะลงนะ
เออเออ
เอกสารคือว่าใส่กางเกงดีๆยามไปประชุม
อืม จักโมงแล้วเนาะ
เอา เอ๊ะเสียงผู้ใดลวก มาสู้มีใส่เอฟ
ไม่ซัก
เสียงอาย
ซักก่อน
นอนหูลูกนอนหูนอนหู
มาสิบโมงนี่ล่ะ เดี๋ยวยายหมีเข้ามา
คนสวยของป้านอนหู
ไปลงซื้อกระเป๋ากันเด้อสันเดี๋ยว
เออเออเออ นอนหูลูกนอนหู
เอออยู่นี่นี่ก็ได้
ครับแม่ของน้องเลย
ประชุมแล้วแม่ก็มาคือเก่า
นอนหู
คือคุณจะอายแต่ว่า
คือหูแต่ว่าคือเก่งแท้
แย่ ว่าให้พร้อมติ
จ้านอนหูลูกนอนหูนอนหูเออเก่งมากค่ะ
โอ้เวิร์นเวิร์น ทรงผมคือเท่
คนสวยของป้าเก่งมากค่ะหนูนอนหูค่ะ
แล้วก็มัดดอกแก
อย่านอนหูลุยเด้ ตกหนูเด้
ผู้ใด
เมื่อคืนอะไรเนี่ยเพิ่นนอนหูลุยอันหัวเพิ่นไปถือกับขวดนมเพิ่นเลยปะ
เอออยู่มาอีก กินแค่กินไหม
มื้อนี้อันท่านในอันมัดผมให้ค่ะก็เลยเป็นจังสีเนาะจ้าเนาะ เจ้าหน้าป้าจะมัดผมให้เด้อหนูเด้อ อันน้องตื่นสวยค่ะแต่ว่านอนตะเวนอยู่เด้นอนอ่ะห้าทุ่ม หนูนอนห้าทุ่มค่ะ อะตุตะตุตะน้อยน้อย อะตุตะอะเขินหนูเขินน่ารักมากค่ะ เขินค่ะเขินลุงคนเขิน อะเขิน ใส่ไอตัวลูกใส่ตัวเนี่ยใส่ตัวเนี่ยไอตัวเนี่ย ตัวเอ้ยใส่เฟิร์ดเนี่ย ไอเฟิร์ดเอ้ยมาหาน้องในไอเฟิร์ดเอ้ย ไอเฟิร์ดเอ้ย จ้าเอ๋ตลกจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ พี่ม่อนค่ะ พี่ม่อนของหนูค่ะ เอาพี่ม่อนเลยค่ะ พี่ม่อนค่ะ อ่ะฟุตบอลใครคะมาเอาค่ะ มาเอาค่ะ <laughs> จุ๊บจุ๊บลูกจุ๊บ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 พี่ม่อนจุ๊บจุ๊บพี่ม่อนจุ๊บจุ๊บพี่ม่อนจุ๊บแล้วกินพี่ม่อนนะ ฮะจุ๊บจุ๊บ พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะลูกพอแล้วค่ะพี่ม่อนจะใจขาดนะคะ อ่ะจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บจุ๊บพี่ม่อนค่ะพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ พุทโธ จุ๊บพี่ม่อนหรือยังลูก จุ๊บพี่ม่อนค่ะพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพี่ม่อนจะใจขาดจ้า จ้า จ้าเอ๊ะ
โอ้ยตัว
ค่ะสำหรับคลิปนี้นาริตากะเอาไว้สำนี้ก่อนนะคะบ๊ายบายหนูหนู บ๊ายบายจ้าจุ๊บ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 บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
ไม่ว่าใคร
บ๊ายบายนะคะ
จะโผล่มากูไปคนเดียว